ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ SCP-354 นะครับผมนะ ถ้าคุณถามว่า Back to Back Apocalypse ไม่ทำต่อแล้วเหรอครับ ผมทำแน่ครับผมแต่ว่าวิดีโอนี้ครับผมเป็นวิดีโอที่ผมดองเอาไว้ ตอนที่ผมอัด Back to Back Apocalypse ได้แค่ถึงแค่ part 10นะ ซึ่ง ถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้ปล่อยไปนะผมนะ แสดงว่า Back to Back Apocalypse เนี่ย ผมยังนั่งฟาร์มอยู่ เพราะว่ายอดวิวเนี่ยมันน้อยมากครับผมนะ ในการทำ Back to Back Apocalypse แล้วพอยอดวิวมันน้อย ผมก็เลยเอาวิดีโอนี้มาคั่นกลางนะครับผมนะ กลัวคนดูบางส่วนเบื่อนะครับผม แค่บางส่วนนะ เพราะบางส่วนก็ยังติดตาม Back to Back Apocalypse ของผมอยู่นะครับผมนะ ซึ่งนะผมเราจะเล่นโหมด Easy นะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้นะผมเรา มันจะปลดล็อกปืนได้จากการฆ่านะครับผม Let's go เหมือนเราบอกว่าเราต้องมาซ่อมเครื่อง generator ตรง SCP-354 นะครับผมนะ What the fuck บักแตกครับผม บักแตกครับ มานะครับผมนะ ซึ่งเกมนี้นะครับผม ผมขอบอกเลยนะว่า ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ แล้วผมก็รู้ด้วยว่ามันต้องเล่นยังไงนะ ซึ่งภาค 3 เนี่ย มันมีฉากจบนะครับผมนะ แต่ว่ามันก็แค่เอาฮอหนีนะครับผม ภาค 2 ก็แค่ เอาเพื่อนร่วมทีมมาด้วยเฉยๆนะครับผม เพิ่ม AI มา ดังนั้นนะครับผมนะ SCP-354 เนี่ยภาคแรกดีสุดแล้วนะครับ ไป ซึ่งแน่นอนนะ สิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคุณก็คือ ถ้าเราเริ่มปั่นไฟเนี่ย มันจะ ถ้าเราปั่นไฟได้เครื่องนึงก่อนเนี่ย มันจะมี SCP-354 มานะครับผมนะ ซึ่งผมจะต้องปั่นไฟทำไมผมถึงมาปั่นไฟเครื่องนี้ก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าการปั่นไฟตรงนี้ก่อนเนี่ย มันจะ ดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปปั่นไฟเครื่องด้านในก่อนเนี่ย มันจะทำให้คุณนั้นปั่นไฟ แล้วคุณปั่นสมมตินะคุณปั่นเสร็จใช่ไหม มอนมัน SCP-354 เลยไอตัวมอนแบบกิกกี้เนี่ยมันจะมาตบคุณเว้ย แล้วมันตบอย่างแรงเลยทุกคน ตบแรงมากๆอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมจำอีกเครื่อง generator อีกอันหนึ่งไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ โอเคนะผมยาวๆไปครับยาวๆไปเลย ซึ่งเรามีเวลาอยู่ประมาณ4นาทีนะผมนะในการปั่นไฟ ซึ่งถ้าไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม เราก็จะไม่สามารถเราต้องไปปั่นไฟหมดใหม่ทั้งหมดนะครับผม โอเค2ละ โอ้ย เดี๋ยวผมหาเครื่องปั่นไฟอันนึงก่อน ผมจำไม่ได้แล้วว่าอีกอันนึงมันอยู่ไหนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่แถวๆฝั่งนู้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ อะจริงด้วยฝั่งนู้นจริงด้วย มันอยู่นู่นนะครับผมคุณเห็นไหมมันอยู่นู่นน่ะ กำลังเดินมานะครับผมนะ ผมทำได้แค่ปั่นไฟในตอนนี้นะครับ เยอะมากเลยทุกคนดูดิ กว่ามันจะเดินมาอีกก็อีกสักพักเลยครับผม เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนนะผมนะต่อจากนี้เราต้องขึ้นด้านบนต่อนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับผม เฮ้ยนี่แกได้ยินฉันไหม อ๋ออยู่นั่นสินะเรากำลัง reboot เครื่อง generator อยู่นะ เอาหัวหน้ามันก็มีเวลาที่ต้องผ่านแล้วแค่นายน่ะต้องหาที่ที่ Entity อยู่ให้เจอ อะไรฟะ SCP-354 เนี่ย มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มแต่ไปรับเข้าใจไหม นี่ไงมันบอกว่าเมื่อกี้นะผมเคย อ่านอยู่ซึ่งมันบอกว่านะครับผมบอกประมาณว่า เดี๋ยวไปรับแต่ว่าอย่าโดน SCP ฆ่าเข้าหล่ะเข้าใจไหม ซึ่งคุณอาจจะเห็นว่ามันง่ายใช่ไหมใน Easy อ่ะ แต่ถ้าคุณไป normal ขึ้นไปเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ มาละฮอมาละ นั่นนะคุณเห็นฮอไหมนั่นน่ะตรงนั้นแหละมาแล้วมาละฮอมาละ มาแล้วฮอมาแล้วฮอมาแล้วฮอมาแล้ว มาเรียบร้อย หนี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  เฮ้ย เอาตูขึ้นไปสิฟ้า ร้อย อืม ไหนๆก็ไหนนะครับผม ก็นะครับผมนะ ก็สำหรับ SCP-354 นะครับผม part นี้นะครับก็ขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับผม